ละครชีวิตรักไข่หวานที่หายไป มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก พ่อชื่อสินแทนส่วนคนเป็นแม่ชื่อน้ำบุตรมีลูกสาววัยห้าขวบชื่อไข่หวาน ทุกคนอยู่ร่วมกันมีแต่เสียงหัวเราะและมีความสุข ไข่หวานตื่นได้แล้วจ้า แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะมาจ้ะมากินข้าวก่อนนะ ค่ะคุณแม่แต่คุณแม่ไปปลุกคุณพ่อก่อนได้ไหมคะนะไข่หวานขอนอนต่ออีกสักนิด เด็กคนนี้นี่น่าตีจริงๆไงไข่หวานเมื่อคืนนอนหลับดีไหมลูก หลับสบายค่ะคุณพ่ออาหารวันนี้อร่อยมากๆค่ะคุณแม่ ปากหวานเหลือเกินนะเราน่ะลูกชอบแม่ก็ดีใจจ้ะกินเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนได้แล้วนะเดี๋ยวสาย ไปก่อนนะที่รักเย็นนี้เจอกันจ้ะ ค่ะที่รักแล้วบุตรจะทำอาหารอร่อยๆไว้รอนะคะ เมื่อสามีและลูกออกไปแล้วน้ำบุตรจึงมาทำงานของตัวเองบ้างน้ำบุตรเป็นนักเขียนชอบเขียนนิยายผีและอยู่ๆเธอก็เกิดคิดพล็อตเรื่องหนึ่งขึ้นมา ผีสาวตนหนึ่งคอยอาฆาต ทำให้คนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ฆ่าเธอค่อยๆตายทีละคนทีละคน และผีสาวตนนั้นก็ได้ลักพาตัวลูกสาวของฆาตกรไป เด็กหญิงหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วทุกคนก็ออกตามหา ฮ่อ ง่วงจังไม่ไหวละเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า น้ำบุตรเขียนงานเพลินแล้วง่วงจึงงีบหลับ จึงไม่เห็นว่ามีเงามืดสีดำทะมึนออกมาจากจอคอมพิวเตอร์ แล้วจ้องมองเธอด้วยสีหน้าคับแค้นใจ ขอบคุณ ที่ช่วยชุบชีวิตฉันขึ้นมานะน้ำบุตร ฉันชื่อ นิรชา แม่คะไข่หวานกลับมาแล้วค่ะ อ้าวโทษทีแม่ง่วงก็เลยเผลอหลับจ้ะว่าจะทำสาคูไส้หมูหิวไหมจ๊ะเดี๋ยวแม่รีบไปทำให้กิน หิวค่ะคุณแม่แต่ไข่หวานอยากกินเค้กไม่อยากกินสาคู ได้จ้าเดี๋ยวแม่ทำให้นะ น้ำบุตรมีความสุขที่ได้ทำนั่นทำนี่ให้สามีกับลูกกินเธอคิดว่า ตัวเองโชคดีมากที่ได้สามีและลูกที่ดี วันหยุดสินแทนตั้งใจพาลูกและภรรยาไปเยี่ยมแม่และพี่สาวของเขาที่แม่ฮ่องสอน น้ำบุตรคิดว่าจะเอานิยายที่แต่งค้างไว้กลับไปด้วย ก่อนไปหญิงสาวแวะไปซื้อข้าวของเป็นของฝากไปให้แม่และพี่สาวของสามี ระหว่างทางเจอหมอดูจึงแวะดูสักหน่อย ดูดวงแม่นๆจ้ะ จะดูดวงใช่ไหมเธอน่ะ ใช่ค่ะ ฉันอยากลองดูดวงบ้าง วันเดือนปีเกิดอะไรล่ะ สิบหกมกราคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้าค่ะ อืมฮึ นี่ดวงตกนะ จะเสียของรัก ถ้ามีผัวมีลูกก็จะเสียไปทั้งสองคน ผัวจะมีเมียใหม่ ลูกก็จะไม่รัก อะไรนะ ไม่จริงค่ะ สามีและลูกฉันยังอยู่ดี เลิกพูดเดี๋ยวนี้นะ แย่จริงๆ ฉันไม่น่ามาดูเลย หญิงสาวจ่ายเงินแล้วออกไปอย่างฉุนเฉียว มีอย่างหรือมาหาว่าสามีของเธอจะมีผู้หญิงคนอื่น แม้จะบอกว่าหมอดูดูไม่แม่น แต่น้ำบุตรก็อดระแวงไม่ได้ จึงโทรศัพท์หาสามี แทนคะ วันนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ ก็ต้องอยู่ที่ทำงานสิจ๊ะ มีอะไรไหม ปกติไม่เห็นโทรหาผมเลย เออไม่มีอะไรค่ะ บุตรแค่จะถามว่าเย็นนี้แทนอยากกินอะไร อะไรก็ได้จ้ะ บุตรทำอะไรผมก็กินหมดแหละ เดี๋ยวต้องวางแล้วนะ ผมมีประชุมต่อ ค่ะ ขอโทษนะคะแทนที่โทรมากวน ฮ่ายโล่งอก นางหมอดูบ้า เดามั่วจริงๆ น้ำบุตรโล่งใจที่ทุกอย่างยังดูปกติดี ไม่มีทีท่าว่าสามีจะปันใจให้คนอื่นเลยสักนิด ส่วนลูกสาวก็คงไม่มีทางที่จะไม่รักเธอ เช้าวันเสาร์ สินแทนพาลูกสาวและภรรยามาถึงแม่ฮ่องสอน คุณจันกับต้องตา พี่สาวของสินแทนออกมาต้อนรับ ไข่หวานร้านรักของย่า คิดถึงจริงๆ คุณย่าค่ะ ไข่หวานก็คิดถึงคุณย่าค่ะ พอดีเลยลูก เย็นนี้ลุงก้องก็จะพาหนูทิพย์มา หนูจะได้มีเพื่อนเล่นนะ ว้าย พี่ทิพย์มา ดีใจจังค่ะ ไข่หวานจะได้ไม่เหงา เมื่อตะวันตกดิน น้ำบุตรออกมาเดินเล่นคนเดียวหลังบ้าน เธอรู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตามตลอดเวลา และหลายครั้งเธอได้ยินเสียงหัวเราะ อะไรกันนะ ทำไมรู้สึกขนลุก เย็นยะเยือกแบบนี้ นี่มันหน้าร้อนนะ โอ้ย กลับขึ้นไปนอนดีกว่า ไข่หวานกับหนูทิพย์ขอนอนห้องด้วยกันกันสองคน กลางดึก อยู่ๆ ไข่หวานก็ลุกออกมาจากเตียง ทั้งที่ยังหลับ เดินละเมอออกไปใกล้สระน้ำ มีเสียงหนึ่งเรียกขึ้น เดินมาสิ เดินมาสิจ๊ะ มาสิไข่หวาน เดินมา สระน้ำหลังบ้าน เร็วๆ อย่างนั้นแหละ กระโดดลงไป โดดลงไปเลยนะ แวะไปดูไข่หวานหน่อยดีกว่าว่าหลับหรือยัง ไข่หวาน เอ๊ะ ไข่หวานไปไหน ไข่หวาน ลูก ไข่หวาน เกิดอะไรขึ้น คุณ ไข่หวานค่ะ ไข่หวานหายไป ตายละ งั้นก็ออกตามหาเร็ว ทุกคนออกตามหาจนมาเจอไข่หวาน นอนหลับอยู่ข้างสระน้ำ ทุกคนตกใจมาก และไม่สบายใจที่ไข่หวานละเมอออกมาเล่นน้ำกลางดึกแบบนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับละครชีวิตรักค่ะ หลังจากที่พี่ตั๊กไม่ได้ทำละครรักในช่องนี้ นานกันพอดูเลยนะคะ เพราะไปทำเรื่องเล่าชวนผวาค่ะ ระหว่างเรื่องเล่าชวนผวาตอนเดียวจบกับเรื่องยาวๆละครชีวิตรัก ชอบแบบไหนมากกว่ากัน อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ